แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตค่ะได้รับแจ้งจากนายบัวผันวรรณโคตรอายุ หกสิบสอง ปี ชาวตำบลศรีสุโธอำเภอบ้านดุงค่ะ ว่าให้มาช่วยจับงูเหลือมที่อยู่ในเล้าไก่หลังบ้าน ซึ่งที่เกิดเหตุนะคะ พบงูเหลือมขนาดใหญ่ยาวประมาณ สาม เมตร นอนขดอยู่ในเล้าไก่ชนค่ะ ซึ่งไก่ชนตัวที่งูเหลือมกินไปนั้นเพิ่งซื้อมาเลี้ยงในราคา หนึ่งพัน บาท และยังไม่ได้นำไปชนที่ไหนเลยค่ะ แต่มาถูกงูเหลือมกินซะก่อน นายบัวผันนะคะบอกว่าก่อนที่จะพบงูเหลือมตัวนี้ค่ะหลานชายได้ตื่นแต่เช้า เพื่อมาให้อาหารและอาบน้ำให้ไก่ชน พอหลานชายเปิดมุ้งคลุมไก่ออกค่ะ ก็พบงูเหลือมนอนขดตัวอยู่ในเล้า จึงได้มาบอกกับตน โดยที่ท้องงูนะคะ ยังบวมโตอย่างชัดเจนอยู่เลยค่ะ เนื่องจากเพิ่งจะกินไก่เข้าไป จนไม่สามารถเลื้อยกลับออกไปได้ สุดท้ายเจ้าหน้าที่นะคะ จึงได้ช่วยกันจับงูเหลือมตัวดังกล่าว ยัดใส่กระสอบปุ๋ยค่ะ เพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ